สวัสดีค่ะ แซ่บนัวกับครัวคุณหยก วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำ ผัดเส้นเล็กง่ายๆกันเลยนะคะเพื่อนๆคะวิธีผัดเส้นเล็กง่ายๆโดยไม่ต้องแช่น้ำค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนใส่กระเทียมเจียวลงไปนะคะทุกคน ใครชอบหอมเจียวก็ใส่ได้นะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ยีเขาพอแตกนะคะ ยีไข่ไก่พอแตกค่ะ ยีไข่ไก่ให้พอแตกแล้วก็พักไว้ก่อนนะคะ แยกไว้อีกฝั่งหรือว่าตักใส่ชามอีกใส่ภาชนะต่างหากไว้ก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะไม่ต้องไปคนให้ไข่แตกนะคะยีไข่แค่พอแตกแค่พอสุกค่ะ จ้าส่วนหยกก็จะตักใส่ชามต่างหากนะคะ ตักใส่ชามไว้ต่างหากค่ะเพราะว่ากระทะมันไม่ได้ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆสูตรนี้หยกจะใส่พริกป่นลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าหยกทำกินเองค่ะสำหรับบ้านไหนมีเด็กก็ไม่ต้องใส่นะคะก็ไม่ต้องใส่ก็สามารถ ใส่เครื่องปรุงทั่วไปได้เลยค่ะแต่หยกอยากแบบว่าผัดให้มันอร่อยสำเร็จในนี้เลยนะคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะผัดพริกลงไปนะคะมันก็จะหอมคล้ายๆพริกเผาเลยค่ะ ผัดพริกในน้ำมันนะคะมันก็จะคล้ายๆพริกเผาแบบเดียวกันเลยค่ะกลายเป็นพริกผัดนะคะหอมมาก จากนั้นหยกก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะเติมเครื่องปรุงที่เราชอบเลยนะคะผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำนะคะทุกคน นี่ค่ะใส่เครื่องปรุงที่เราชอบนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ชิมรสชาติดูค่ะว่าอร่อยไหมนะคะ ก็รอน้ำให้เดือดค่ะนี่ค่ะใส่เส้นเล็กลงไปเลยค่ะรอน้ำให้เดือดแล้วก็เติมเส้นลงไปเลยค่ะ สูตรนี้ง่ายๆนะคะเพื่อนๆก็ผัดๆค่ะผัดเส้นในน้ำไปเรื่อยๆนะคะสูตรนี้ไม่ต้องแช่น้ำค่ะเห็นบางคนเอาเส้นไปแช่น้ำก่อนนะคะกว่าจะได้กินมันนานเลยค่ะ เอาสูตรนี้ไปใช้นะคะง่ายนิดเดียวนี่ค่ะเพื่อนๆก็คนๆๆผัดๆไปอย่างนี้นะคะ ผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะจนเส้นอ่อนนุ่มจนน้ำเคี่ยวน้ำงวดแล้วค่ะเพื่อนๆคะนี่แหละค่ะเครื่องปรุงกับรสชาติน้ำปรุงของเราก็จะเข้ากับเส้นหมี่พอดีนะคะ นี่นะคะผัดง่ายๆเลยค่ะผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะแล้วก็ลองเอามือแตะดูนะคะเอามือหยิบเส้นขึ้นมาดูก็ได้ค่ะมาชิมดูว่าเส้นน่ะมันอ่อนมันนิ่มหรือยังนะคะถ้ายังไม่นิ่มเราก็สามารถเติมน้ำลงไปได้อีกนะคะเพื่อนๆไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะนี่ค่ะ ก็เติมไข่ลงไปค่ะไข่ที่เราผัดไว้ก่อนหน้านะคะเติมไข่ลงไปค่ะ ผัดคลุกเคล้าผสมให้เข้ากันนะคะ ไม่ต้องให้ไข่แตกมากค่ะ นี่ค่ะสูตร อันนี้เป็นสูตรของหยกเองนะคะ เพื่อนๆมีสูตรอย่างอื่นที่ดีกว่านี้ก็เอามาแชร์มาแบ่งปันกันนะคะ เพราะว่าสูตรนี้หยกทำกินประจำค่ะ เป็นสูตรผัดเส้นเล็กกินง่ายๆค่ะ นี่จ้ะ ได้ที่แล้วนะ เส้นก็อ่อนนุ่มพอดีเลยค่ะ ใครชอบหวานก็เติมน้ำตาลได้นะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะทุกคน โรยด้วยต้นหอมนะคะ ความอร่อยไม่มีสูตรตายตัวค่ะ ใครชอบแบบไหนก็ทำไป สูตรนี้คือหยกอยากมาแชร์แบ่งปันเพื่อนๆนะคะ ว่าการผัดเส้นเล็กเราไม่จำเป็นต้องเอาไปแช่น้ำเสมอไปนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็แค่ปรุงน้ำผัดให้อร่อย แล้วก็แค่เติมเส้นลงไปแค่นั้นแหละค่ะ เป็นไงคะ ผัดง่ายๆไหม หยกทำอาจจะนานไปหน่อยนะ เพราะว่าหยกต้องมาบอกวิธีเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆลองทำดูนะ